การสอบสวนโรคระบาดหรือ Outbreak Investigation ซึ่งเป็นกิจกรรมทางระบาดวิทยาที่มีความสำคัญ เนื่องจากปัจจุบันเราอยู่ในยุคของโลกาภิวัตน์ตลอดจนจะเข้าสู่สังคมของ AEC โรคติดต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคอุบัติใหม่ต่างๆ นับวันก็จะมีความซับซ้อนและก็ความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บางกรณีสามารถทำให้เสียชีวิตได้ การสอบสวนทางระบาดวิทยาเป็นกิจกรรมซึ่งจะทำให้เรารู้จักเกี่ยวกับลักษณะของการเกิดโรค ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอายุของผู้ป่วย จะเป็นกลุ่มเด็กหรือกลุ่มวัยต่างๆ ช่วงเวลาบางโรคจะมีความสัมพันธ์กับฤดูกาลต่างๆ หรือช่วงเวลาอื่นๆ ตลอดจนเรื่องสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็ก หรือว่าในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ในเมืองต่างๆ นอกจากนั้นก็คือจะทำให้เรารู้เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ พฤติกรรมการทานอาหาร พฤติกรรมการทำความสะอาดมือ ดังนั้นการสอบสวนต่างๆ ก็จะนำไปสู่เรื่องที่สำคัญคือการออกมาตรการในเรื่องการป้องกันและก็ควบคุมโรค ในกรณีตัวอย่างเป็นการระบาดของโรคมือเท้าปาก ซึ่งเกิดขึ้นในกลุ่มเด็กเล็กนะที่ต่ำกว่า 5 ปี ซึ่งจะมีการเกิดบ่อยเป็นประจำในช่วงฤดูฝน และทำให้มีผู้ป่วยเสียชีวิตได้ ซึ่งเป็นโรคที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2557 เวลา 6:40 น.ศูนย์ระบาดวิทยาโรงพยาบาลชุมพลบุรี ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลชุมพลบุรี มีผู้ป่วยจำนวน1ราย เป็นเพศชาย อายุ 10 เดือน มาด้วยอาการเรียกไม่รู้สึกตัว และเสียชีวิตในเวลาต่อมา แพทย์วินิจฉัยเสียชีวิตสงสัยโรคมือเท้าปาก ทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็ว หรือ SRRT อำเภอชุมพลบุรี จึงได้ดำเนินการสอบสวนโรคในทันที และสามารถหยุดการระบาดของโรคได้อย่างทันท่วงที จากเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีการดำเนินงานควบคุมโรคตามมาตรฐานที่มีประสิทธิภาพของอำเภอชุมพลบุรี เพราะนอกจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขแล้วยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรี หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนาหนองไผ่ โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่ต่างก็เข้ามาร่วมในการควบคุมโรคมือเท้าปากในครั้งนี้ด้วย
ครับในสถานการณ์โรคมือเท้าปากเมื่อเราได้รับรายงานโรคมือเท้าปากในพื้นที่ชุมพลบุรีก็รู้สึกกังวลเพราะว่า พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่มีความกว้างใหญ่ห่างไกลมีเด็กจำนวนมาก ก็ได้มีการสอบถามทีม SRT ก็เข้ามารายงานในสถานการณ์โรคต่างๆก็สั่ง SRT ของเราเนี่ยให้จัดตั้งวอร์รูมเมื่อจัดตั้งวอร์รูมก็มีการลงนามสั่งไปยังส่วนท้องถิ่นสั่งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านสั่งไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ให้ช่วยกันในการที่จะดำเนินการระงับแล้วก็ป้องกันโรคนี้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการป้องกันการรักษาการสืบสวนหาโรคทั้งทีมทั้งบุคลากรในท้องถิ่นทั้งบุคลากรในอำเภอทั้งหมดก็ช่วยกัน เราก็ช่วยกันทำเพื่อจะให้ป้องกันโรคนี้ได้อย่างรวดเร็วและพบว่าประสิทธิภาพในการทำงานของเรา มีความรวดเร็วและจริงจังก็เป็นที่น่าชื่นชมแล้วก็โรคเป็นไม่ว่าจะสถานการณ์โรคเกิดขึ้นยังไงถ้าทีมของเรารวมกันโดยเฉพาะ SRT ของพวกเราที่รวมกันอย่างนี้คิดว่าโรคต่างๆเราจะระงับได้อย่างรวดเร็วครับ
และหลังจากกำหนดมาตรการป้องกันและควบคุมโรค โดยกำหนดให้พื้นที่อำเภอชุมพลบุรี เป็นพื้นที่ระบาดของโรคมือเท้าปากแล้ว ยังได้ให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทุกแห่ง ประสานความร่วมมือกับผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรค และค้นหาผู้ป่วย รวมทั้งรณรงค์ให้สุขศึกษาในชุมชน และสถานศึกษา โดยการค้นหาแหล่งรังโรคในชุมชน ผู้สอบสวนโรคได้ค้นหาแหล่งรังโรคจากการสอบถามบิดามารดาของผู้เสียชีวิต และได้ค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมในชุมชน ในโรงเรียนบ้านกระสัง จำนวน 31 คน ไม่พบผู้มีอาการของโรค และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านยางบ่อพิรม ตำบลนาหนองไผ่ จำนวน 51 คน ก็ไม่พบผู้มีอาการของโรคเช่นกัน
ครับ เราก็เน้นนะครับผู้นำชุมชนนะครับคือท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ประกาศเสียงตามสายนะครับเพื่อรณรงค์นะครับให้พี่น้อง ได้รู้ถึงนะครับ โรคมือเท้าปากนะครับซึ่งเป็นโรคที่อันตรายต่อเด็กนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับโรคนี้เราก็มีแนวทางนะครับ ในการ ปฏิบัติต่างๆนะครับซึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นคนรับผิดชอบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเราก็เน้นนะครับให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับซึ่ง ครู พี่เลี้ยงนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลเด็กนะครับได้ ร่วมกันรณรงค์นะครับแล้วก็ บอกประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องในตำบลนาหนองไผ่ได้รับทราบถึงพิษภัย ของโรคมือเท้าปากนะครับ แล้วเรื่องที่สองนะครับก็ ทางเทศบาลตำบลนาหนองไผ่เองนะครับก็ได้ร่วมกับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับได้ทำความสะอาดนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับโดยการล้าง ด้วยน้ำยาฟอกขาวนะครับก็ทำการล้างนะครับ เรื่องที่สองนะครับเราก็พบ ถ้าพบเด็กนะครับป่วยนะครับ1คน เราก็จะสั่งให้ครูพี่เลี้ยงนะครับ ได้ปิดศูนย์นะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในตำบลนาหนองไผ่นะครับถ้า เจอเด็กป่วยเป็นบุคคลที่2นะครับ เราก็จะหยุดนะครับ เรียนนะครับเพื่อ ปิดทำความสะอาดศูนย์นะครับ เพื่อให้ศูนย์ควบคุมโรคระดับจังหวัดได้พิจารณาต่อไปครับ
ค่ะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็มีการคัดกรองเด็กในตอนเช้า ซึ่งเราก็จะรับเด็กมาตรวจ คัดกรองโดยการ ดูจากเล็บมือ ดูจากซอกหู จากปากจากฟัน จากลิ้น แล้วก็ดูที่ เท้า ถ้าพบว่ามีอาการตุ่ม เกิดอาการตุ่มแดง เราก็จะคัดแยกออกไว้ก่อน แล้วก็ส่งต่อไปที่รพสต.จากนั้นก็ให้คุณหมอพิจารณา ถ้าว่าพบ เด็กมีมากกว่า2รายขึ้นไป เราก็ยินดี รับคำแนะนำจาก คุณหมอจาก หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อจะปิดทำความสะอาดค่ะ
จากการรายงานของสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคพบว่าปี 2557 การเกิดโรคในระยะนี้โดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมมีแนวโน้มสูงและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและเมื่อพิจารณาลักษณะการเกิดโรคเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาพบมีการรายงานจำนวนผู้ป่วยสะสมโดยรวมในสัปดาห์นี้ของปีนี้สูงกว่าร้อยละ 45
การระบาดที่อำเภอชุมพลบุรีเนี่ย เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีการเสียชีวิตเลย แต่ว่า ในครั้งนี้เนี่ยมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ในเด็กที่เป็นมือเท้าปากอายุน้อยกว่า1 ปี ซึ่ง สถานการณ์นี้เนี่ยจัดว่ามีความรุนแรงมาก แล้วก็จำเป็นที่ต้องมีมาตรการ ระดับอำเภอในการที่จะควบคุมโรคให้ได้ สิ่งที่ สำคัญนั่นก็คือมาตรการเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติม แล้วก็การควบคุมโรคซึ่ง แน่นอนที่สุดการควบคุมโรคเนี่ยจะทำเพียงแค่จุดเดียวไม่ได้ ต้องมีการควบคุมโรคพร้อมๆกันทั้งอำเภอ อำเภอชุมพลบุรีจึงใช้มาตรการในการที่จะ คัดกรองแล้วก็ควบคุมโรคที่อยู่ในชุมชน ทั้งหมดโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยเหลือกัน แล้วก็ศูนย์เด็กทั้งหมดซึ่งอบทเนี่ยให้ความร่วมมือทั้งหมด เพราะฉะนั้นในช่วงที่ มีการรายงานผู้ป่วยมือเท้าปากเนี่ย ถ้าหากว่าเราพบผู้ป่วยมือเท้าปากที่มีอาการตั้งแต่ผื่นที่ ปากที่ มือที่เท้านะครับให้อ้าปากดูสักนิดหนึ่ง แล้วก็ถ้าเด็กมีไข้ร่วมด้วยเนี่ยนะครับให้รีบพามาหากำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.หรือพามาที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือพามาที่ โรงพยาบาลมาพบแพทย์มาพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อที่จะทำการดูแลผู้ป่วยต่อไปแล้วก็เราก็จะให้คำแนะนำในการดูแล ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่ต้องดูแลที่บ้านเราก็จะให้กลับไปดูแลที่บ้าน ถ้าหากว่าต้องนอนโรงพยาบาลเราก็จะรับรักษาแล้วก็ดูแลให้
ในการดำเนินการป้องกันควบคุมโรคมือเท้าปากในครั้งนี้ สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ต่างๆไปได้ด้วยดี แม้อาจพบเจอปัญหาอุปสรรคไปบ้าง นั่นก็เพราะได้รับความร่วมมือที่ดีจากทุกภาคส่วน อยากให้ทุกท่านที่รับชม ได้นำเรื่องราวดีๆ ของชาวชุมพลบุรี กลับไปใช้ในการควบคุม ป้องกันโรคในพื้นที่ของท่านด้วยเช่นกัน